ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วิถียูทูบเบอร์เรา น้ำหงกันแท้แล้ว ล้นแล้ว วันนี้เราจะเป็นคุณหมอครับ เป็นนายแพทย์ เทิงฉีดยากันแท้ เทิงฉีดยาเข้า ฉีดผักบุ้ง เบิ่ง อัดบ่
เขียด มีเขียดอย่างเดียว เอาไปใส่ปลาอยู่ข้างล่าง
เอ้า พุ้น มาใส่เบ็ดนำนาเฮาพุ้น แม่นเบิดคันเลยเด้ นู่นดิ คันเบ็ดยาวเลย
ได้เบ็ด มาใส่เบ็ดยังคือบ่มายามปะ
เอ้า ปลาคือบ่อน นี่ครับ ผมจะเลือกทำท่อติดทางเลยครับ นี่ฝังท่อติดทาง สามหม่องเลย มานาก็มาแบบคนขี้คร้านครับ ขี่มอไซค์มาจอด เบิ่งแต่ท่อพอ คันแท้เอาแมคโครปั่นมันใหญ่ๆเลย
ขี่อ้อมนาเห็นบ่
นี่ขี่มอไซค์เจินไป ส่ำนี่แหละ
คนเฮ็ดนาเนาะ
ข้อยเฮ็ดนาขี้คร้าน แต่ว่า เกี่ยวข้าวมาก็บ่ได้หนีกันเด้ กับคนมัน คนมานาคู่มื้อ คนมานาอาทิตย์ละเทื่อ ขี้คร้าน บ่อยากมาส่องเบิ่งดูนะ ส่องเบิ่งกะ ย้านข้าวมันอยากอาย ย้านข้าวมันบ่กล้าใหญ่ ก็จะประมาณนี้ครับ บ่ต้องซีเรียสครับ ข้าวเหนียวมีแต่หญ้าเลย เดี๋ยวมันก็ตายหญ้านี่
มันเหยียบเด้ เขาบ่ขึ้น ต้นนั้น ที่มันเก็บเฮ็ดหญ้า
ต้นสีเอียนก็มีแน่อยู่ อันนี้ก็จะหญ้าคาเด้อครับ หญ้าคาบ่แม่นขาง่ายๆเด้อ หญ้าคานำกระแทนี่ นี่ผมจะเอาดูดซึมครับ ตัด อันดับแรกตัดครับ ตัดให้หน่อมันป่งกันหน่อย แล้วก็เอาดูดซึมมาเก็บครับ ว่าซั่น เดี๋ยวมันก็หน่ออีก เห็นบ่ มันหน่อมาอีกนะ เพิ่งมาฉีดได้อาทิตย์กว่าครับ นี่มันก็หน่อมาอีก มันหน่อมาอีกแล้ว มันบ่ตายง่ายเลย ต้องซ้ำมัน ฉีดหลายก็บ่ดีครับ กระแทเปื่อย นี่กระแทสิขาดเอา เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาน้ำไว้หลายครับ ดูบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับ หมู่มากรีดยางก็มาครับ คนมียางก็กรีดยางครับ โอ้ อันนี้งู งูกินเบ็ด แต่ว่ามันปลา บางคนก็ใจดำเด้ครับ ผู้ใดมาใส่เบ็ดอยู่นาเจ้าของนี่ หักเบ็ดถิ่มเลยเด้ หักเบ็ดเขาถิ่มเลย บ่ให้ใส่เบ็ดนาเขา บางคนก็ย้านว่าปลา อู้ เบิ่งเหยื่อเขียดเสียบไว้แหม ปลาครับ ย้านว่ามัน อันนี้ข้าวเขามุ่นจั่งซี้นะ อันนี้คือคักแน่ กินแล้วบ่นี่ เรียบร้อย เหยื่อขาดแล้วนะ นี่ต้องฉีดอีกครับ แต่ข้อเสียมันก็ย้านแต่คันแทเปื่อยเด้อนี่ เอาน้ำไปหลายบ่ได้ครับ บ่ซั้นเรียบร้อย คันแทขาด เลยต้องปล่อยน้ำทิ้งครับ วันนี้ก็ผมจะฉีดยาข้าว สรจะฉีดคันแทครับ นาตัวนี้ก็ 17 ไร่ครับ 17 ไร่ แม่มานาบ่ ไปลกหญ้าให้ลูกชายแล้วบ่ แม่นบ่ อาบน้ำ ลวงอีกแล้วเจ้า ซิมเบิ่งยามันเข้ากันบ่
น่าจะเป็นหมอปราบปราม ปราบปรามวัชพืช
นี่แม่บอกให้เรียนวิศวะ เรียนวิศวะ
บ่ได้เรียนหาเงินกิน คนเรียนอยู่เด้ล่ะ เว้ย เว้าเด้อ อุ้ย เกือบหลุด อุ้ย มินๆ เลย นั้นเฮียน
อันนี้ก็เขาตัดครับ บอกเสี่ยเบนมาบ่วะ เสี่ยเบนเอารถมาลองตัดไหมนี่ ประมาณ 12 ไร่นี่ มีสองบิ้งนี่ เอารถตัดใบเลย มาแล่นลงตัดเลยนี่ เดี๋ยวเอิ้นช่องยูทูบมาทั้งบ้านกวดเลย เอามาตัดโชว์เลยนี่ อันนี้ก็น่าจะไปกลับเลยครับ นาไฮ่นี่ ถ้ารถตัดใบนะ 13 ใบ ไปกลับ แค่นั้นแหละครับ เศษอาจจะเศษนิดนึงครับ ถ้ารถตัดใบมาลง นี่ผักบุ้งกำลังขึ้นเลย ปีนี้ข้าวงามครับ ข้าวงามเกือบทุกเจ้าเลย อันนี้ขนาดหว่านขี้ตมนะครับ หว่านตมแบบโซถิ่มเลย รถไถก็จม คันหนึ่งปั่น คันหนึ่งมาถ่าดึงครับ จม จมตลอด เอา เดี๋ยวขออนุญาตลุยก่อน เดี๋ยวเขาจะไปก่อน ได้ 3 เป้ครับ ได้ 3 เป้
อย่าว่า
ครับ เสร็จแล้วครับ
4 เป้บ่ทันแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เครื่องนะ
แบตเบิดครับ แบตเบิด กลับไปชาร์จแบต ของผมกะคาบูตันครับ ขี้ดิน สิไปยืมเขาก็ยืมบ่ได้ครับ เขาบ่ว่าง ก็เลยได้มาซ่อมของเจ้าของ จอดได้ 2 ปี ระบบเศรษฐกรมันค้าง ได้ขับบ้านเขาไปเอาเครื่องมือมาซ่อมอยู่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวเขาจะไปขายเลขครับ ต้อง เดี๋ยวมื้อแลงมื้ออื่นออกมาใหม่ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวหน้าข่อย
แลง มื้อแลง
บ่ต้องฟ้าว
ชาร์จเต็มพอดี มื้อแลงมาฉีด
ก็
ข้างนอกข้างในมื้อต้องไปข้างใน
นี่ครับ
แล้ว
หานำกัน เฮ็ดนำกัน กินนำกัน อย่าอ้างว่างานผู้หญิงผู้ชายครับ เดี๋ยวมันผิดกัน เดี๋ยวครับ ผู้ชายลางคนก็ว่าผู้หญิงอยู่ซื่อบ่เฮ็ดหยังครับ งานบ้านเขาต้องเฮ็ดคู่มื้อ ก็เฮ็ดให้กินครับ อันนี้เขามาเฮ็ดซอยกับบุญหัวแล้ว
ก็ยังมันหก บ่อยากมาหน้า คันไทยหกหกเขาก็ต้องฉีดแล้วเนาะ เขาอยากสะอาด
ขี้คร้าน เขาก็ต้องเฮ็ด ขี้คร้านตัดหน้า บ่แม่นหรอก หน้าติดทางลาดยางพี่น้อง อย่าอายคน
เขาอุตส่าห์มาตัดหญ้าให้
บ่อยากลงทุนหลายดอก ข่อยเมื่อย ปุ๋ยก็แพง ยาฉีดหญ้าครับ ลิตรหนึ่ง 600 บาทครับ เจ้าเบิ่งส่ำใด เจ้าต้องขายข้าวจักกิโล เจ้าสิได้ยาฉีดหญ้าขวดหนึ่งครับ
แต่ว่ายาแพง
ลิตรหนึ่งก็ได้ประมาณ 4-5 ไร่ครับ
มันมีขวดหนึ่ง
ก็เลยเว้าสู่ฟังครับ ทุกข์มันยากมันลำบาก นี่ครับ ฟ้าวเข้าบ้านครับ ครึ้มครับ ฝนก็สิตก
เที่ยง แดดกำลังลงเลยนะ เดี๋ยวฟังแต่เสียงเสาไฟก็พอแฮงแล้ว
ขนาดจอดเล่นโทรศัพท์ไปชั่วโมงหนึ่งยังมาเศร้าอยู่
เฮียนะ เขาบ่ได้ว่าเขาได้ล่ะ เขาบ่เมื่อยเด้
บ่แม่นน้ำท่วมของเขาพี่น้องเอ้ย น้ำมันไหล มันย่างยาก ย่างกลางไฮ่นา
แต่ว่าเขาปีนี้เขาว่า 2 เมตร ผมว่าลูกเลิกเรียนแล้ว
ปีนี้เขาล่มแน่นอนครับ รถผู้ใดบ่เก่งก็อยู่ยากครับ
ไอ้ดงสูง 180 แหม ยังเพียงเอวล่ะ เขากำลังใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยนี่ เจ้าว่า ปีนี้ 2 เมตรกว่าแน่นอนข้าวล่ม
เอาส่ำนี้นะครับ ก็นำเสนอไปเบิ่งรถเบิ่งเรือหลาย ย่านเบื่อย่านนาย
คนนั้นก็คือย่าน
โอ้ อันนี้หญ้าท่วมครับ หญ้าหวายเลย มีแต่ดอกหญ้าหวายเลย
โอ้ ผู้สี่ตัดเขานั่น
นี่รถเกี่ยวบ่ทันได้เช็คได้หยังอยู่ ฟ้าเราเขาแล้วครึ่งคันแล้ว เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ สำบายดีครับ